สุดท้ายฮารุนะจะเจอน้ำมันแล้วกลายเป็นสุลต่านฮารุนะสินะ
ซื้อกล่องสุ่มกันดั้มมาหนึ่งกล่องได้ตัว secret แต่เขามันหายไปไหนวะ
ไม่รู้
ผู้ผลิตลืมใส่มาอาโทพสอทีนะพ่อหนุ่ม
ตัวทีนะพูดเนาะ รวยเฉยนะสิ
ลืมใส่มางั้นเหรอทำไงดี
ทำไงดี ทำไงดีอะ
ถ้างั้นเอานี่ไปใส่ก่อนละกันนะมันคือ
มันคือใส่อะไรอะ
กางเกงในผู้กล้าใส่แล้วมีพลังเขาจึงใส่มันจากนั้นก็
อ่อนเดอไม่นะ
มีพลังจริงๆแต่แค่ได้แค่
แย่เลย
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยต้องฝึกฝน
มันเลี้ยวแย่เลย
ผ่านมาสองปีสามารถใช้พลัง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ได้และปลดล็อกพลัง
กันดาวเขาเอากางเกงในผู้กล้าไปใส่เฉยเลย
นาโนโซนิกแล้วเขาก็วิ่งล้อ
ไม่นะ
เร็วจนคนอื่นมองไม่ทันแต่นาโนโซนิกก็โดนด็อกเตอร์จับได้พราวนายนะติดประมาทมากไปเจ้าโซนิกจอบใจนะขาโด
What ไม่นะ
แล้วพบกันใหม่คราวหน้าไซโยนาระ
ไม่ ไม่เราขออ่านเนื้อเรื่องนี้อีกทีหนึ่งได้บอกว่าเกิดอะไรขึ้นวะเนี่ย
จากนั้นก็กระโดดออกไปไกลโพ
อะไรนี่ อะไรเนี่ยขออ่านเนื้อเรื่องดีเด้อ ซื้อกล่องสุ่มกันดั้มมาหนึ่งกล่องได้ตัว secret แต่เขามันหายไปไหนวะผู้ผลิตลืมใส่มาโทษทีนะพ่อหนุ่มลืมใส่มางั้นเราทำไงดีล่ะถ้างั้นเอานี่ไปใส่แทนก่อนละกันนะมันคือกางเกงใน กางเกงในผู้กล้าใส่แล้วมีพลังของสุดใส่ ไม่ ไม่มีพลังจริงๆแต่จะได้แค่ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะเหรอแย่ที่สุดเลยแล้วหลังจากนั้นก็สู้เลยเพราะไปเขาจะเธอโกนะ ก็แค่ก็แค่ไม่ได้ใส่เขามาให้เองทำไมต้องใส่กางเกงในผู้กล้าด้วยล่ะ กันราโลกจิตจัดจ้าแล้วก็กดอใส่แทนที่เพียงกางเกงในผู้กล้าเองนะนั่นสินะก็ไม่รู้ได้ว่าอะไรมันหายไปแย่ที่สุดเลยอ่ะสวัสดีคุณอัลฟาที่ต้อนรับเข้าสู่ใน stream นะแค่เขาหายเองนะมาแทนกันได้สินะนั่นสิก็ไม่รู้นี่นะอะไรมันหายไปอ่ะเราก็เลยเราก็เลยใส่กกดอจินสึ
โปรเจคเตอร์กำลังจะ
ก็ขอบคุณสำหรับการรับชมด้วยนะ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องของเรียวด้วยนะครับ หวังว่าจะได้เจอกันใน live stream นะ ขอบคุณครับแล้วเจอกันนะ บ๊ายบาย <laughs>